สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาเที่ยวกันที่ตลาดคลองเตยค่ะ เขาบอกว่าตลาดนี้นะเป็นตลาดที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะพามาเดินดูว่าในโซนที่เมย์มาเดินวันนี้ตรงของสดมีของอะไรกันบ้าง มีของสด มีผัก มีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศในตลาดคลองเตยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ทำสามขั้นตอนนี้ครบแล้วปะเราไปเดินตะลุยตลาดคลองเตยกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้ที่เมย์เริ่มเดินนะคะ จะมีป้ายเขียนว่าซอยหนึ่งชุมชนตลาดท่าเรือคลองเตยค่ะ มันก็จะมีแบบว่าวัตถุดิบในในการที่ปรุงทำอาหารนะคะ มีผักมีพริก ขายกำละสิบบาท มีขายผักหลายอย่าง คือพอถัดมาจะมีเป็นแบบร้านข้าวสารนะคะ ร้านขายอุปกรณ์ทำกับข้าว เช่นน้ำมันเครื่องปรุงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งในตลาดนี้นะโห เมื่อกี้ไม่เดินมาหน่อยนึง มีแบบว่าของเยอะมาก แล้วที่เขาบอกกันว่าแบบเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เลยแบบว่ามาดูซิ วันนี้ที่เมย์มาถ่ายเนี่ย เป็นวันพุธค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ในอย่างนี้มีขนมจีนขาย โลละ ยี่สิบบาท ครึ่งโล สิบบาท อย่างอันนี้จะเป็นพวกลูกชิ้นไส้กรอกมีเยอะมาก มีหลายยี่ห้อ พวกหมึกกรอบ เท้าไก่ มีขายแบบนี้ด้วยแบบว่ากระจาดละยี่สิบบาท แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบของทะเลมีกุ้งแม่น้ำปลาหมึก มีหลากหลายราคา เขาบอกว่าตลาดคลองเตยเป็นหนึ่งตลาดที่ของราคา ราคาแบบว่าไม่แพงนะคะ ไปดูกุ้งมีหลายราคามากเลยอะตั้งแต่แบบ หนึ่งเอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบร้อยแปดสิบอะไรแบบนี้ค่ะแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด มีเยอะมาก ของสดของทะเลก็เยอะ แต่ว่าเวลาเดินก็ดูนิดนึงเพราะว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะคะก็ระวังในอย่างอันนี้ เห็ดฟางถุงยี่สิบห้า เห็นมีพวกทะเลพวกหอยปลากระพงปลากระพงตัวหนึ่งร้อยสิบบาท มีหมึกมีกุ้ง มีปูปูไข่ อืมอันนี้หอย หอยแครงตัวเอ๊ะเลย โลสองร้อยยี่สิบ หอยแมงภู่สามโลหนึ่งร้อย
อ่าอันนั้นสองสามครับ หอยกระดังมา
อืม อันนี้อาจจะติดแดงเล็กน้อยเพราะว่าร่มมันสีแดง แต่ตลาดนี้นี่ของของทะเลเยอะมาก <laughs> ของทะเลแบบพวกกุ้งพวกอะไรน่ากินทางนั้นเลย นี่คือเป็นบรรยากาศช่วงนี้นะคะ อย่างอันนี้ขายไก่ มันมืดมันมันออกจะแดงเพราะว่าร่มมันแดงแล้วก็เจอแดดด้วย สะโพกแปดสิบปีกหนึ่งร้อย
เขาต้องเบิ่งว่าเขาเอาตัวหลอดตัวหลอด เออ นั่นแหละต้อง
ส่วนใหญ่แบบเยอะมากอุ๊ย น้องปลาหลุดมาโทษค่ะ มีปลาดุก ดีแบบเขามีแบบเขียนป้ายราคาให้ด้วยว่าแบบเอ่ออะไรเท่าไหร่ แต่ที่นี่กุ้งสวยมากน่าซื้อ เมย์จะให้แบบดู โซนกลางนะคะก็จะมีขายหลายอย่างมากในอย่างเนี้ยเป็นจานๆก็มีจำหน่าย นี่อย่างอันนี้รวมมิตรกันเลยหนึ่งร้อย มีหนวดหมึกยักษ์ หมึกอาเจน ดูแล้วแบบว่า
มาแล้วครับผม
คิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย
ครับขอบคุณครับ
อย่างเขามีหมดหอยหวาน หอยแครงหอยแมงภู่นะคะ
อะไรไหมคะดูก่อนได้ค่ะ
อย่างงบน้อยนี่ซื้อหนึ่งร้อยกินได้สองอย่าง อย่างปลานิลตัวละหกสิบ มีแบบไซส์สามตัวร้อยตัวละห้าสิบ อ๋อ มีแบบทำแล้วอะที่แบบไม่มีหัว เลาะหัวออกแล้วตัวละสามสิบ แบบเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ราคาย่อมเยา และเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ส่วนใหญ่ของก็จะคล้ายๆกัน มีหลากหลายราคาหลากหลายไซส์นะคะ เป็นแบบของสดของทะเลราคาถูกอ่ะ เนี่ยอย่างเมื่อกี้เจอหอยแมงภู่สามโลร้อยอันนี้เจอสี่โลร้อย
สี่โลร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
เป็นคู่เพชรนะครับเนื้อแน่นเลยเนื้อเต็มเลย
นี่เขาบอกเนื้อแน่น
ข้างในสวยๆเลย
มีหลายอย่างมาก
หมึกกล้วยก็มีนะจ๊ะจานละร้อยเลยร้อยเดียวจ้ะ
นี่
จานไหนก็ร้อยเดียวครับ
ชอบตรงตลาดนี้เขาจะแบบมีแบบเป็นจานๆให้แบบร้อยหนึ่งเผื่อบางคนแบบว่าอยากกินกุ้งหมึกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบเลือกให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นแบบว่าดูแบบของสดแบบอรัง ราคาถูก อันนี้เป็นแผงหมู จากเมื่อกี้นี้เขามีซอยเดินเข้ามาข้างใน อันนี้เมย์จะพยายามเดินแบบไม่ซอกแซกมากแต่ให้เห็นว่ามีอะไรจำหน่ายบ้าง แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวก เอ่อเขาเรียกว่าอาหารแห้งนะกระเพาะปลาแห้ง เห็ดหอม ในโซนเนี้ยก็จะมี มีจำหน่ายด้วยอาจจะพาเดินนิดนึงแล้วเดี๋ยวพาเดินล็อกกลางต่อนะคะ อันนี้คือพอกำลังจะออกก็จะมีแบบนี้พวกผักกาดดองอ่าหน่อไม้เนี่ยไว้สำหรับแบบทำกับข้าวต้มผักกาด พวก ขนมจีนหัวหอมพริกแห้ง หอมเจียวพริกอะไรนะพริกแกง มีกะปิด้วย มีตะไคร้
มีมีดใหญ่ป่ะยืมมีดใหญ่หน่อยดิมีดอันใหญ่ๆอ่ะ
ตะไคร้ต้นหอมเนี่ยเขาก็จะมีเขียนป้ายว่าผักเท่าไหร่บ้าง เหมือนเขาจะไม่ได้แบ่งว่าโซนของสดผักไม่เห็นเขาจะแบบเรียงๆเขาเรียกว่า อย่างอันนี้มองเห็นไหม พริกยี่สิบบาท อืม นี่แอบไม่หมายเพราะว่าเขาเป็นม่านบังแดดไว้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผักมันอาจจะแบบว่าสลด ได้เพราะว่าโดนแดดเนี่ยมี ขิงข่า กระชาย โอ้ตลาดนี้ของเยอะมากแล้วคือยังข้างในอ่ะยังมีอีกหลายหลายร้านเยอะมากเลยอ่ะ อย่างอันนี้มีขายแบบว่าทั้งผัก ทั้งทั้งผักทั้งลูกชิ้นหมูยอ มีราคาหมูด้วย มีหมูหั่นแกงบดละเอียด แดดเดียว แบบติดมันหั่นเล็กหั่นใหญ่ แล้วแบบพวกเครื่องใน เป็นแบบแหล่ง วัตถุดิบทำกับข้าวขนาดใหญ่อีกหนึ่งตลาดเลยนะคะ ถ้าแบบใครมีโอกาสแวะเวียนมาได้จะบอกว่าเมื่อก่อนเมย์เคยมานะแต่ว่าเมย์มาซื้อดักแด้ มาไกลนะ บ้านไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ว่ามาซื้อดักแด้ที่นี่ ในอย่างอันนี้จะเป็นลูกชิ้นหลากหลายมีลูกชิ้นแคะด้วยลูกชิ้นแคะลูกชิ้นหมู มีลูกชิ้นเนื้อโอ้โห นี่แล้วก็พวกนี้แมงกะพรุนปลาหมึก หมูเด้ง เนี่ยหลากหลายแบบเยอะมากมีแบบเขาเรียกว่าหลายยี่ห้อ ก็เลือกได้ว่าใครชอบแบบ แบบไหน ชอบยี่ห้ออะไร เยอะจริงๆ
ไม่เขาทำอะไรเขาซื้ออะไรมาแบบ
เนี่ยมีตับมีไส้อ่อน แต่ราคาหมูที่นี่ก็พูดจริงว่าราคาถูกนะ อันนี้เป็นไก่เขาก็จะมีเขียนเลยว่าอะไรเท่าไหร่บ้าง มีหลายแผงจริงๆนอกจากของสดอ่ะเขายังมีเป็นแบบพวกเสื้อผ้า เดี๋ยวเมย์จะพาเดิน นี่ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแบบตรงนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้า เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนว่ามีอะไรอีก แต่ว่าเดินต้องระวังเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเมย์เดินกลับไปอีกฟากแล้วนะคะเห็นปะเขาก็จะมีแบบว่าโซนเสื้อผ้า
ผมไม่อยากกินกล้วยแล้วผมอยากเป็นอย่างอื่นได้ไหม
อืม ผลไม้หาบ
อ้าว
นี่
อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วว่ะ
มีมะม่วง มะยม
มือนี้ผมกินกล้วยก่อนก็ได้
องุ่น อันนี้เดินแค่แบบว่า แค่แถวเดียวอาจจะมีเลี้ยวไปบ้างเมื่อกี้นี้นิดนึง แต่ตลาดนี้ดีนะเมย์ชอบเขาจะมีเขียนป้ายราคาไว้ให้แบบให้เราได้ดูว่าอะไรเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยอย่างของทะเลเขาก็จะมีมาตั้งให้อย่างเงี้ยจานละร้อยอ่ะอย่างเงี้ยจานละร้อยแล้วก็แบบพวกนี้ต่างๆ อ่ะ อย่างอันนี้กุ้งแต่กุ้งที่นี่สวยมากเลย กุ้งแบบตัวสวยๆ น่ากิน คือเมย์ไม่แน่ใจว่าปกติเขาอะจะมาซื้อกันตอนไหนอย่างถ้าแบบ ถ้าคนซื้อไปขายอาหารก็อาจจะแบบว่าแล้วแต่ช่วงที่เขาเปิดร้านเขาจะต้องซื้อหลังปิดร้านนะเพื่อไปเตรียมทำวัตถุดิบแต่อย่างคนทั่วไปจะเดินช่วงไหนแต่วันนี้เมย์มาช่วงสิบเอ็ดโมงไปแล้วอย่างเงี้ยคือคนก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะ คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยอย่างอันเนี้ยพริกอะยี่สิบบาทถุงเบ้อเร่อเลยอะ มะเขือเปราะมะเขือพวง มะนาวถุงยี่สิบ แตงกวาสิบบาทเยอะแยะไปทำแตงกวาผัดไข่ นี่พริกขี้หนูสวน กระเทียมกระเทียมโอ้โห แบบสิบยี่สิบสามสิบ อย่างพวกปลาอะไรก็ถูก นี่เขียนตัวละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยแบบกินได้สักสองคน <laughs> ชอบตลาดนี้แบบมีหมด มีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งอาหารทะเล คือตอนนี้ถ้าใครได้ยินคือเสียงเขากำลังสับโปกปักโปกปัก มีแบบอันนี้ด้วยอะไรนะ ขาหมูหั่นแล้ว เผื่อบางคนแบบไปทำต้มยำขาหมู หรือขาหมูพะโล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นของสดทั้งโซนเหมือนกัน มีแบบกำละห้าบาทด้วย มีห้าบาทสิบบาท เมย์ว่าตลาดคลองเตยน่าจะเป็นตลาดที่ไม่เคยหลับ ก็ดูแบบคนก็จะมาเรื่อยๆ เนี่ยหัวหมู หัวหมู เลือด เครื่องใน อันนี้จะมีเป็นของแห้ง นะของแห้งเขาก็มีพวกเส้นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมดเลยอ่ะ แล้วก็โซนนู้นมีผลไม้ด้วย เดี๋ยวเมย์พาไปดู เดี๋ยวอันนี้เอาของสดก่อน เอาแถวกลางตรงโซนบริเวณนี้ก่อนนะคะ
มาตามพี่มา
แต่ละร้านเมย์ว่าราคาเขาไม่ต่างกันมาก นี่นะ มีแบบฝรั่งมาซื้อแบบกับข้าวด้วยอ่ะ ซื้อแบบของสดอ่ะ ของสดผักอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนตลาดบ้านเราอ่ะ แต่ว่าแบบมันใหญ่กว่าแบบของมันเยอะหลายร้าน มีเขาบอกที่นี่มีสมองหมูขายด้วย โอ้ย อันนี้ปลาใหญ่มาก มันเดินแบบทะลุกันได้หมดเลยอ่ะ แบบเยอะหลายโซนมาก ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ อย่างอันนี้เขาก็คนมาเรื่อยๆเลยนะ อย่างอันนี้จะมีเป็นแหนม ร้านนี้แบบมีมีแหนมเยอะมาก มีหลายยี่ห้อ มีแหนม มีแบบว่าไส้อั่ว ไส้กรอกอีสาน ชื่อร้านอะไรสมบูรณ์ทรัพย์ นี่เจอร้านขนม <laughs> อืมอันนี้ก็จะใกล้ๆกับทางที่เมื่อกี้เมย์เดินเข้ามา เมย์ถ่ายให้ดูสองฝากฝั่งเลย ว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง
อะไรไหมคะ
แค่แบบเดินสองฝากฝั่งของก็เยอะมาก นี่ยังแบบไม่เข้าข้างในนะ มีกั้ง ตรงนี้ เดี๋ยวเมย์จะพาไปทะลุ ข้างในนี้ตรงนี้เพราะว่าน่าจะมีเป็นพวกผลไม้ แล้วเดี๋ยวค่อยออกถนนใหญ่นะคะ ซึ่งข้างในซอกอะเขาก็ยังมีเป็นของขาย คือเยอะมาก เหมือนตรงนี้ที่ไม่เห็นเขาจะเขียนตรงข้างหลังเมย์เป็นอะไรตลาด ตลาดสี่เขาน่าจะแบบเหมือนเป็นอาคารนะคะ
อะไรไหม แล้วก็ข้าวเหนียวไปกระสอบหนึ่ง กระสอบหนึ่งเอาตัวไหนคะ
เดี๋ยวพาตรงเข้าข้างใน ตรงนี้ไม่เห็นเขามีขายผลไม้ ก็เลยพามาดูเพิ่มเติม ข้าวสารไข่ก็มีขาย
หนูสอบแก้วเป๊ปซี่อ่ะ หนูสอบแก้วเป๊ปซี่
มีมะม่วง
เอาเชือกมาก่อนมันมีเชือก
จะกับแตงโมใหญ่ได้ทุกไหร่
มีมะยงชีส
อ่ะหกสิบเจ้าองค์ใหญ่เรา
แตงโม คือตรงนี้ดูแบบว่าการจราจรไม่ค่อยแน่นมาก นี่มีปลาร้า อย่างตรงนี้ก็มีกล้วยมีมะม่วง มีกล้วยหอม เนี่ยเขาก็จะมีของขายอีกโอ้หลายอย่าง เป็นตลาดที่แบบของเยอะของคับคั่งทั้งผลไม้ของสด นะคะ กล้วย หวีห้าสิบหวีสามสิบ เป็นหนึ่งตลาดที่เมย์ว่าของราคาย่อมเยาเหมือนตลาดศาลาน้ำร้อน ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะกลับไปดูคลิปได้เลยนะคะ อันนี้เมย์เดินทะลุจากซอยเมื่อกี้ออกมาใช่ไหมคะเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ ลอดช่อง มีแบบชุดละแปดสิบบาทอันนี้แบบเยอะมาก มีแบบว่าอันนี้คือจะเป็นโซนติดริมถนนนะคะตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นถนนรัชดาภิเษก ตรงป้ายตรงนี้เดี๋ยวเมย์ค่อยๆแพนให้ดู นี่นะคะ เห็นมีมะพร้าวด้วยสิบลูกสามร้อยสิบบาท มีแบบลูกหลายราคา ตรงนี้ก็มีแบบว่าเนี่ยมีผลไม้ อีกเหมือนกันผลไม้ข้าว มีนางกวักด้วย ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นร้าน แป้งปอเปี๊ยะโรตีสายไหมคุณติ่ง เขาจะมีแบบหลายขนาด เจ็ดนิ้วห้าถึงหกนิ้วสี่นิ้วอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เป็นกะหล่ำปีวุ้นเส้น เนี่ยแต่ละซอยตรงนี้มันทะลุกันได้หมดเลยนะคะ เมย์ก็พาเดินมาเรื่อยๆเห็นมีของกินก็ก็ถ่าย อันนี้เป็นแบบว่าขนมแห้ง มีหลายอย่างมากแบบเยอะมาก แบบปังปี๊บมั่ง แบบเหมือน เวเฟอร์โอโจอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยร้านนี้มีถั่ว บิสกิตแครกเกอร์ เยอะมากโอ้โหเยอะจริงๆ อันนี้เมย์เดินทะลุมาหน่อยก็ยังมีผลไม้ขาย
เอานี่โลนึง
เหมือนเดินจริงๆเดินทะลุกันได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าเมย์ก็พอบอกตรงๆว่านี่มาครั้งแรกที่แบบได้เดินแบบได้นะเยอะขนาดนี้แบบเดินตาม ตรอกตามอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้มาแบบนานมากแล้วอะ ตรงนี้ก็มีหูหมู เนี่ยในโซนนี้จะเป็นตลาดใหม่ที่เขาน่าจะมีเพราะว่าตอนนี้เขาจะมีการปรับภูมิทัศน์ทางเท้าอะค่ะแล้วก็จะมีให้แบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่อย่างเงี้ยมาขายข้างใน ซึ่งตอนนี้ก็มีบางเจ้าแล้วที่แบบว่ามาตั้งอย่างในร้านแม่อนงอาหารมังสวิรัติ เขามีเบอร์โทรด้วย เขาบอกขายทุกวันตลอดปีเป็นร้านอาหารมังสวิรัติทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะในส่วนที่เมื่อกี้เมย์ถ่ายตรงตลาดนะคะแล้วก็เมย์ข้ามสะพานลอยมานะคะมาตรงจุดตลาดหนึ่งค่ะตอนแรกแพนเมย์ตั้งใจว่าจะมาถ่ายตรงนี้ด้วยแต่ว่าพอดีทาง กทมค่ะมีการปรับภูมิทัศน์ทางเท้านะคะก็เลยทำให้ไม่ได้ถ่ายคลิปตรงโซนนี้ไปนะคะก็เลยได้ถ่ายแต่โซนเมื่อกี้ที่เป็นของสดนะคะผักผลไม้ไปนะคะค่ะแล้วก็นี่เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดของตลาดคลองเตยในวันที่เมย์มาถ่ายทำนะคะก่อนจบคลิปนะคะเมย์ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์ด้วยนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันว่า Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวจะพาไปไหนวันนี้เมย์ขอตัวลากลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ